ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาถักชิ้นนี้กันนะคะ ชิ้นนี้ก็คือส่วนของผมตรงนี้นะคะ ซึ่ง ชิ้นนี้นะคะ ส่วนของผม ส่วนของตัวเสื้อตัวนี้ และส่วนของคอตัวนี้นะคะ จะมีวิธีการถักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนี่นะคะ ก็คือวิธีการถักก็คือเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะถัก X นะคะ ไปตามแถว ที่เราต้องการ แล้วเราก็จะลดรูปลงไป ก็จะได้เป็นส่วนโค้งตรงนี้นะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ สองชิ้นนี้จะเหมือนกัน ชิ้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือถักเป็น X อย่างเดียวนะคะ เราไม่ต้องลดรูปใดๆทั้งสิ้น เราจะทำทั้งหมดหกแถว ซึ่งเราวิธีการถักเราจะถักแบบถักมาทางนี้แล้วเราก็จะพลิกกลับ แล้วเราก็จะถักกลับมา ก็จะพลิกนะคะ แล้วก็ถัก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้สี ถักสีของ เดี๋ยวอีกสีหนึ่งนะคะ เอาสีชมพูแล้วกัน น่าจะเห็นชัดอยู่นะคะ สีชมพูตรงนี้นะคะ วิธีการถัก เดี๋ยวเราจะถักชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ถักเหมือนกันนะคะ ชิ้นนี้เราจะขึ้น เราจะถัก สิบ เอ็กซ์ เราจะขึ้นต้นโซ่ทั้งหมด สิบเอ็ด โซ่นะคะ แล้วเราจะทำ สิบ เอ็กซ์ สี่แถวด้วยกัน หลังจากนั้น สองแถวสุดท้ายแถวที่ห้าที่หก เราจะลดรูปให้เป็น ให้มันโค้งมาตรงนี้นะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็คือตัวเสื้อ ตัวเสื้อตัวนี้นะคะ เราจะขึ้นต้นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โซ่ ก็คือเราจะทำทั้งหมด ยี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ ยี่สิบเอ็ด โซ่ ทำ ยี่สิบ เอ็กซ์ เราจะทำตั้งแต่แถวที่หนึ่งถึงแถวที่แปด นะคะ คือไม่ต้องลดรูปใดๆทั้งสิ้น ทำ ยี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ หนึ่งถึงแปด ส่วนแถวที่เก้าถึงแถวที่สิบสาม เราจะลดรูปลงไปนะคะ ให้ได้ส่วนโค้งทุกแถว ลดทั้งซ้ายและขวานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันค่ะ เราเริ่มจากการขึ้นต้นโซ่ด้วยกันนะคะ เราถักชิ้นนี้นะคะ เพราะมันเหมือนกันเนาะ เราจะขึ้นต้น สิบเอ็ด สิบเอ็ด โซ่ด้วยกัน สิบเอ็ด นะคะ แล้วเราก็ถัก ในช่องที่ สิบ นะคะ เราก็จะถักทั้งแถวเลย นะคะ พอเราถัก ได้แถวที่หนึ่งแล้ว แบบนี้นะคะ เราก็จะถักโซ่หนึ่งครั้งเราก็จะพลิกกลับข้างหลัง เราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ แถวที่สอง นะคะ เมื่อเราถักแถวที่สองเสร็จแล้ว เราก็ทำแถวที่สาม แถวที่สี่ นะคะ ทำขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ได้สี่แถวก่อนนะคะ ก็คือเหมือนชิ้นนี้ ชิ้นส่วนของลำคอก็เหมือนกัน เราทำให้ได้ทั้งหมดหกแถว นะคะ ก็คือการถักพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ อันนี้เราทำเจ็ดโซ่ด้วยกัน เราจะทำ หก เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ หก แถวนะคะ อันนี้สมมุติว่าเราทำครบทั้งสี่แถวแล้วนะคะ เราจะลดรูปทั้งซ้ายและขวา ก็คือถักโซ่ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วเราก็พลิกกลับด้านหลัง นะคะ เว้นหนึ่งช่องมาถักลงในช่องถัดไป อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถักไปจนถึง สองช่องสุดท้าย นี่นะคะ จะเห็นว่าเหลือสองช่องสุดท้าย เราก็เว้นหนึ่งช่องมาถักลงในช่องถัดไป แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะลดรูปลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถัก x เอ้ยโทษค่ะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วเราก็พลิกกลับนะคะ เว้นหนึ่งช่องนะคะ มาถักลงในช่องถัดไป นี่นะคะ อันนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าเหลือสองช่องสุดท้าย เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง ตรงนี้ อันนี้มันคือที่เรา พลิกกลับแล้วมันก็จะเป็นส่วนของโซ่ตรงนั้น เราก็จะแทง เราจะแทงตรงนี้ หรือเราจะแทงตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าแทงตรง ปลายสุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ถ้าส่วนชิ้นนี้นะคะ ส่วนที่เราทำ สองแถวสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อเราทำตรงนี้แล้วนะคะ เราจะถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็จะเก็บด้านริม โดยการดึงขึ้นมาแบบนี้เลย อย่างนี้นะคะ เก็บด้านริม แบบนี้นะคะ เก็บริมแบบนี้นะคะ เก็บให้รอบชิ้นงานเลย เก็บให้รอบชิ้นงานเลย เมื่อเราถักแถวสุดท้ายตรงนี้เสร็จนะคะ อันนี้คือส่วนของผมนะคะ ส่วนส่วนของตัวเสื้อ ก็เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เก็บริม หรือใครจะเก็บริมก็ได้นะคะ วิธีถักเหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันวิธีการถักแต่ไม่ต้อง ลดรูปนะคะ ก็จะได้ชิ้นส่วน สามชิ้นส่วนนี้แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักหูกันนะคะ หู จะง่ายมากนะคะ วิธีการถักหูของเรา เราก็ นะคะ เอาไหมมา เราจะถักแบบก้นหอยนะคะ แต่ว่าเราไม่ไม่ทำให้ครบรอบ เราไม่ต้องไปจบแถวนะคะ วิธีการถักหูของเรา นี่นะคะ หูอันนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือชิ้นนี้ เราจะถักให้ได้ออกมาในรูปแบบชิ้นนี้นะคะ แบบนี้เนาะ โอเค วิธีการถักก็คือ คล้องไหมเหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่สองครั้ง เราก็พัน แล้วก็แทงออกไป เกี่ยวไหมดึงขึ้นมานะคะ พันแล้วก็ดึงทะลุมาเลย นี่คือครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เราทำทั้งหมดหกครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า แล้วก็ครั้งที่หก แล้วเราก็ถักโซ่สองครั้ง ถักโซ่สองครั้งนะคะ อันนี้ก็ดึงอย่างนี้เลยนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ใบหู เราก็จะได้หูแล้วนะคะ อันนี้เราก็ดึง ดึงเข้ามาให้มันชิดเนี่ยนะคะ ก็จะได้ออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้ เวลาเราเย็บติดเราก็จะมาเย็บติด แบบนี้นะคะ ก็จะได้ส่วนของหูนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของ ต่างหู นะคะ ต่างหูก็ จะถักเป็นสามเหลี่ยม ใครจะถักสามเหลี่ยมก็ได้ สี่เหลี่ยมก็ได้ วงกลมก็ได้นะคะ ถ้าวิธีการถักสามเหลี่ยมชิ้นนี้นะคะ เราก็ อันนี้เราขึ้นต้นทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ เอ้ย โซ่สี่ครั้งนะคะ เมื่อถักโซ่สี่ครั้งแล้ว นี่นะคะ เราก็ถัก X สามครั้ง อันนี้จะเป็นการลดรูปอย่างเดียวเลยนะคะ แถวที่หนึ่งครบแล้วนะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็พลิกกลับนะคะ เว้นช่องแรกไปถักลงในช่องที่สอง แบบนี้นะคะ ช่องที่สาม ต่อไปถักโซ่หนึ่งครั้ง พลิกกลับนะคะ เว้นหนึ่งช่องตรงนี้มาถักลงในช่อง ถัดไป แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้แหละ แล้วก็ถักโซ่อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พลิกกลับ แล้วก็แทงลงไปเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาเลย แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ออกมา เป็นประมาณสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บด้านริม เก็บด้านริมให้รอบ ทุกด้านนะคะ ตรงมุมนี้เราก็อาจจะถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้มัน เพื่อที่ทำมุมให้ได้เป็นสามเหลี่ยม ถ้าเราไม่ถักโซ่หนึ่งครั้งเนี่ย มันจะไม่เป็นมุมนะคะ มันก็จะโค้งไปเลย นี่นะคะ โซ่หนึ่งครั้ง นะคะ แล้วก็ถักขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วก็ดึงขึ้นไปอย่างนี้เลย นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็จะ อันนี้เราก็จะได้แล้วนะคะ ต่างหู อย่างนี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักแว่นตานะคะ แว่นตาเนี่ย เราจะใช้สีดำ วิธีการถัก เราจะถักเป็นวงกลมก่อน ก็คือถักเป็นก้นหอยวิธีการเดียวกับแบบนี้เลยนะคะ เราจะทำสามแถวด้วยกัน ชิ้นนี้ที่เป็นส่วนของศีรษะ เป็นส่วนของหัวเราทำขึ้นต้นด้วย หกเอ็กซ์ ก็คือแถวที่หนึ่ง หกเอ็กซ์ แต่ว่าแว่นตาตรงนี้นะคะ เราทำสีดำ เราจะขึ้นต้นด้วย เจ็ดเอ็กซ์ นะคะ เราจะทำสามแถวด้วยกันนะคะ แถวที่หนึ่ง เจ็ดเอ็กซ์ แถวที่สอง เจ็ดวี แถวที่สาม เอ็กซ์ วี นะคะ ทั้งหมด เจ็ด ครั้งมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้สองชิ้นนี้แล้วนะคะ เราจะนำมาถัก กรอบ กรอบแว่นตาตรงนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าตรงมุมด้านนี้เราจะเพิ่ม นะคะ เพิ่ม ถักช่องละสองครั้ง อยู่ประมาณ สามช่องตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ สามครั้งก็กะเอานะคะ ไม่จำเป็นต้องทำให้มันเป๊ะนะคะ และส่วนตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็คือถักโซ่สี่ครั้ง แล้วก็เราจะทำ สาม เอ็กซ์ นะคะ ทำแค่แถวเดียวนะ แล้วเราก็จะนำมาเย็บติดกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา คือเราจะต้อง กรอบแว่นตาตรงนี้ก่อน ถักกรอบก่อน แล้วเราค่อยนำมาเย็บติดนะคะ วิธีการก็อย่างที่บอกนะคะว่าด้านข้างตรงนี้นะคะ ให้เราถักเพิ่ม เราอาจจะเริ่มต้นด้วยการ เราก็เลือกกรอบสีแว่นเลยนะคะ ว่าต้องการสีอะไร อันนี้สมมุติเราเอาสีน้ำตาล นะคะ เราถัก X ครั้งที่หนึ่งก่อน แล้วเราสามารถเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จำไว้ว่าตรงนี้ให้มันเป็นมุมอย่างเงี้ยนะคะ นี่เราก็ถัก สองครั้ง นี่นะคะ ช่องถัดไปเราก็ถักสองครั้ง ช่องถัดไปเราก็ถักอีกสองครั้งนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะโค้ง นะคะ เราก็ถัก X ลงมา สองครั้งนะคะ แล้วเราก็ ถัก X ให้รอบเลย นะคะถัก X เราจะใช้วิธีการ จัดดึงนะคะ ช่วย หรือใครอยากได้เป็นวงกลมก็ ก็ไว้แบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ให้มัน เหมือนมีเหลี่ยมหน่อย ก็ต้องถักเพิ่ม เข้าไปนะคะ พอมาจบตรงนี้แล้วเราก็ เกี่ยวไหมปิดแบบนี้นะคะ เราจะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะดึง จัดรูปสักนิดนึงนะคะ ให้ได้ตามรูปแบบที่เราต้องการ นะคะ ก็จะอยู่ที่น้ำหนักมืออีกทีหนึ่งว่าเราจะถักแน่นถักหลวม บางทีถักแน่นมันก็จะรัดตรงนี้เข้าไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ทำทั้งสองชิ้นนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาเย็บ เดี๋ยว อี พี ถัดไปเดี๋ยวเรามาเย็บตุ๊กตากันค่ะ